สอง ลู่ที่หนึ่งปัญญาพรสุขานารี ลู่ที่สองพีรดาสุขานารี ลู่ที่สามรุจิรดาอนุบาลศรีสะเกษลู่ที่สี่นิชาพรลูกกบสวิม และลู่ที่ห้ากรรินยาบ้านบุญ
Drama.
เอาเร็วเร็วจ้าจ๋า ไป เร็วเร็วเร็ว
ลำดับต่อไปรายการที่
ห้าสิบเมตร
สี่สิบแปด ชุดที่ สาม ลู่ที่หนึ่งณัฐนิชาจอชวิมมิ่ง ลู่ที่สองฉัตรพิตาสุขานารี ลู่ที่สามเอมพัทราบ้านบุญ ลู่ที่สี่แพรวประภาเคซีและลู่ที่ห้าวัชรพรลูกกบสวิม